สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมีคลิปดีๆจะมาแนะนำนะครับวันนี้ยิงนกนัดเดียวได้2ตัว มาดูยิงนกนัดเดียวได้2ตัวยังไงผมจะบอกวิธีการทำนะครับวันนี้เพื่อนๆทักมาว่าถามหาเวลาทำน้ำส้มกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับเกาเหลาในวิธีทำน้ำส้มพริกดองเนี่ยเขาเรียกพริกดองแหละ ไล่หาแล้วไม่เจอคุณเต๋าคลิปอยู่ตรงไหนเขาว่าเงี้ยมาดูผมจะทำให้ดูใหม่เลยว่าทำยังไง มีปากกาจดไว้นะเพื่อนๆแล้วก็แชร์ให้พวกญาติๆพี่น้องเราที่ขายก๋วยเตี๋ยวดูมาเข้ามาดูใกล้ๆวิธีการทำจะมีวัตถุดิบอยู่5อย่าง1มีน้ำส้ม ก็คือน้ำส้มสายชูนี่แหละครับตัวเนี้ยใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ1แกลลอน แกลลอนตัวนี้4 ลิตรครึ่ง น้ำกระเทียม ดองขวดหนึ่งตามมาด้วยข่าแก่สดข่าแก่1ถ้วยข้าว พริกแดงเด็ด1กิโลกรัมแล้วก็พริกเขียว เด็ดเรียบร้อยครึ่งกิโลกรัม โอเค5อย่างนี้นำมาปั่นรวมกัน แล้วก็จะได้พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มที่อยู่ในพวงพริกตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยครับ ที่เวลาปั่นออกมาแล้วจะเป็นสีลักษณะแบบนี้เห็นไหม นัดแรกได้อะไรได้น้ำส้มผมจะทำให้ดูวิธีการทำก็คือนำทั้ง5อย่างวัตถุดิบ5อย่างนี้มาปั่นรวมกันให้ละเอียด ผมจะเริ่มจากนี้ก่อน เริ่มจากพริกแดงก่อน ใส่พริกแดงไปสักนิดหนึ่งเข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ไม่ต้องมาดูหน้าผมไม่หล่อ เนี่ยแล้วก็พริกเขียว ตามมา ใส่อะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ไม่มีประโยชน์ไม่มีปัญหาใส่ไปเถอะนี่แล้วก็ข่า แล้วผมก็จะตามด้วย น้ำส้ม เทลงไป แล้วก็จะตามด้วย น้ำเทียมดอง เนี่ยเพื่อนๆใส่ไปเลย5อย่างรวมกันนะ เดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูก่อนเอาแค่ครึ่งเดียวก่อนนิดเดียวก่อน เนี่ย มาดู เธอมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆเวลาเทให้ดูอ่ะ ให้เพื่อนๆดูชัดๆมันก็จะได้ประมาณอารมณ์แบบนี้สีแบบนี้ ครับนี่คือนัดแรกครับผมนัดแรกคือพริกน้ำส้ม ต่อไปผมจะทำวิธีการทำน้ำจิ้มให้ดูนัดที่2ทำยังไงเดี๋ยวตามผมมา เอาโอเคครับเพื่อนๆมาดูนัดที่2ครับนัดที่2คือวิธีการทำน้ำจิ้มทำยังไงเอาเข้ามาดูใกล้ๆน้ำส้มเนี่ยเวลาเราปั่นน้ำส้มเสร็จปุ๊บมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เอากล้องจับมาใกล้หน่อยเนี่ยมันจะละเอียดแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะน้ำส้ม กระเทียมกลีบเล็กๆ กระเทียมกลีบนะกระเทียมที่เราตำส้มตำนี่แหละปั่นให้ละเอียดเลย1ถ้วยข้าวซอสแตกซิก ซอสแตกซิกเนี่ยทำน้ำจิ้มได้ด้วยซีอิ๊ว ขาวเห็ดหอมซีอิ๊วเห็ดหอมตัวเนี้ย ซีอิ๊วเห็ดหอมตัวเนี้ยมันจะทำให้น้ำจิ้มนี้มีความหอมขึ้นมาอีก step หนึ่งมาดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มทำยังไงก่อนอื่นเลยผมจะใส่ ซอส นี่ก่อนของง่วนเชียงเขานะตัวนี้หอมใส่ไป200ซีซีนะครับเพื่อนๆตามผมมาใส่เข้าไป200ซีซี นี่200ซีซี ต่อไป เราจะตามด้วยซอสแตกซิกตัวนี้กล้องอยู่ที่เก่า ดูเนี่ยซอสแตกซิกตัวนี้ใส่ไปอีก300ตามไปเลย300 300กับ200บวกกันก็จะเป็น500นะเพื่อนๆผมเทใส่แก้วนี้ไปแล้วก็คือซอสตัวนี้แหละซอสแตกซิกเนี่ยตัวนี้แหละ200บวก300มันก็จะเป็น500มัน500นะครับบวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะต่อไปตามด้วยอะไร ตัวนี้กระเทียมกลีบที่เราปั่นแล้ว1ถ้วยข้าวใส่ลงไปเลย1ถ้วยข้าว3อย่างนะครับอย่างที่4ก็คือน้ำส้มที่เราปั่นเมื่อกี้เลยครับเพื่อนๆที่เราปั่นเมื่อกี้ เติมไปอีก 1,000 ซีซีก็คือ1ลิตร เติมไปเลยเวลาเติมเนี่ยให้คนเอาเนื้อมันด้วย ครับเติมไปเลย ครับคนให้เข้ากัน ครับ ทำแบบเนี้ย จะได้นำเพื่อนๆนะครับให้ใส่นี่ก่อนเมื่อกี้ผมใส่กระเทียมกลีบเข้าไปก่อนจริงๆแล้วใส่นี่เข้าไปก่อนนะ ใส่ตัวน้ำส้มเข้าไปก่อน จาก500บวกน้ำส้ม 1,001 ซีซีก็จะเป็น 1,500 ซีซี ครับ 1,500 ซีซีแล้วค่อยเติมกระเทียมกลีบ ลงไปอีกทีหลัง เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆน้ำจิ้มมันจะเป็นสีประมาณขนาดนี้ ครับเนี่ยสีประมาณขนาดนี้นะเพราะว่ามันจะมีความดำนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหมือน น้ำส้มตัวนี้สีมันจะต่างกัน ดูใกล้ๆกันสีต่างกันนะ ระหว่างน้ำจิ้มน้ำส้มสีต่างกันครับ เวลาลูกค้าสั่งผมจะเอาน้ำจิ้มตัวนี้1ถ้วยตามไปด้วยเนี่ย เวลาไปจิ้มกับตีนกงตีนไก่หรืออะไรก็ช่างเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้อร่อยตัวนี้ลองกินดู นะ รสชาติ มันจะมีความหวาน ความเผ็ด ความหอมของกระเทียมครับความหอมของซอส ตัวนี้ที่เด็ดจริงๆโทษทีแนะนำเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ยิงกระสุนนัดเดียวได้2ตัว วิธีการทำน้ำส้มกับวิธีการทำน้ำจิ้มที่ร้านผมทำแล้วผมขายดีผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆครับลองทำดู เพื่อนๆที่สนใจซอสแตกซิกร้านค้าสนใจซอสแตกซิกตัวนี้คือแกลลอนใหญ่นะครับ 2,600 ที่ไปทำกินที่บ้านแนะนำนะตัวนี้ขวดนี้2ลิตรราคา300 บาท2ลิตรราคา300 บาททำแล้วอร่อย ตัวนี้ราคา80 บาท450 ml เครื่องเทศซองหนึ่ง50 บาทสามารถทำน้ำซุปได้20 ลิตรสนใจทักมาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับเพื่อนๆเพจเต๋าแตกซิกครับมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆยิงนก นัดเดียวกระสุนนัดเดียวได้2ตัววันนี้ลองดูคลิปครับดูแล้วติดใจชอบแชร์ให้เพื่อนๆดูครับทำแล้วขายดีเอาโอเครีบขายของกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย